โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีสำหรับชาวราศีกุมนะครับ ราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะ ชาวราศีกุมนะครับ คลิปนี้ก็คือคลิปทำนายดวง รายปีนะครับ คืออนุชาเนี่ย เปิดไพ่ไปก่อนนะครับ เปิดไพ่ทำนายว่าปีหน้าเนี่ย ทิศทางของ ของ ภาพรวมของชาวราศีกุมเนี่ย และราศีอื่นๆด้วยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะคืออาจจะเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่า อนุชากลัวว่าอนุชาจะไม่ว่าง เพราะว่าส่วนตัวอนุชาเองเนี่ยก็มามาให้หายมามาให้หายอยู่แล้วนะครับ มา มาเดือนหนึ่งหายไปสองเดือนนะบางทีหายไปสามเดือนแล้วกลับมาอีกทีเนี่ยคือ มันไม่ต่อเนื่องอนุชาก็ต้องไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับเออไม่ได้ว่างมาดูดวงอย่างเดียวก็เลย กลัวว่าปลายปีจะไม่ว่าง หรือว่าอาจจะไปทำอย่างอื่น อาจจะอาจจะไปเมาอยู่ หรืออะไรก็ตามแต่ก็เลย เปิดไพ่เพื่อดูว่า ช่วงปีหน้าปีหกสี่เนี่ย ราศีต่างๆเนี่ยจะมีทิศทางเป็นเช่นไรนะครับทิศทางชีวิตเป็นเช่นไร ใช้วิจารณญาณนะครับ ถ้าใครติดตามรับชมรับฟังอนุชามานานแล้วเนี่ยอนุชาขี้เกียจพูดซ้ำหลายรอบเนาะเออเพราะว่า มีคนบ่นๆมาเหมือนกันว่าชอบเกริ่นนานไปหน่อยนะครับ ก็ไปดูคลิปเก่าๆแล้วกันเนาะเออเนาะว่าอนุชาเนี่ย ชอบเกริ่นนานขนาดไหนนะครับ กว่าจะเข้าเรื่องนะ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูเลยนะครับขี้เกียจรำคาญรำคาญตัวเองนะครับ อืม โอเค ราศีกุมนะครับ เปิดไพ่มานะครับ ปีหกสี่นะ ช่วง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 ครึ่งปีแรกนะครับอ่าประมาณสาม สามเดือนแรกก่อนนะสามเดือนแรกก่อนก็ได้นะไม่ถึงไม่ถึงครึ่งปีอาจจะไม่ถึงครึ่งปีแรกนะครับ เพราะว่าอนุชาตอนที่อนุชาเปิดไพ่แล้วอนุชาถามไพ่เนี่ย สับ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 นะแล้วก็ทำสมาธิแล้วก็ถามไพ่ไปว่า อ่าช่วงต้นปีเนี่ยปีหกสี่เนี่ย ราศีต่างๆจะเป็นเช่นไร แล้วก็ราศีกุมจะเป็นเช่นไรนะครับ ได้ไพ่เรื่องการงาน เรื่องการงานดี คือราศีกุมเนี่ยอนุชาบอกแล้วตั้งแต่ปี หกสามนะครับ คือปีนี้นะตั้งแต่ปีหกสามถ้าถ้าตอนนี้ดูคลิปนี้อยู่ในปีหกสามนะ ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังไปเนี่ยราศีกุมเนี่ย คือค่อนข้างเป็นบวก ในเรื่องการงานอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างเป็นบวก ไม่ว่าใครจะย่ำแย่แค่ไหน หรือว่าใครจะเจอกับสภาวะการที่อึดอัดขนาดไหนเนี่ย แต่อนุชายังมั่นใจว่าการดูดวงของอนุชาในช่วง ปีหกสามที่ผ่านมาเนี่ยอนุชายังมั่นใจว่าไพ่เนี่ยไม่น่าจะผิดนะไม่ว่าไม่ว่าหมอดูท่านอื่นเขาจะว่ายังไงนะแต่ว่าอนุชาเนี่ยก็เป็นเป็นหมอดูกิ๊กก๊อกธรรมดา แต่ว่าอนุชามั่นใจว่าไพ่อนุชาไม่น่าจะผิด เพราะราศีกุมเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างโอเคในช่วงครึ่งปีหลังของปีหกสาม เรื่องงานก็โอเค ต่อพอต่อเข้าปีหกสี่เนี่ยต่อเข้าปีหกสี่เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่เหมือนกับเตือนอะไรเตือนอะไรบางอย่างว่าต้องระวังในเรื่องการงานนิดนึงนะครับไพ่มันไม่ได้ร้ายนะ แต่ว่ามันมันขึ้นมาทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาว่าเอ้ยมันกำลังเตือนป่าวว่าว่าอย่าชะล่าใจในสิ่งที่เราเคยทำมาเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยเรากำลังกำลังโอเคกำลังเป็นบวก เหมือนกับว่ากำลังขาขึ้นอ่ากำลังกำลังจะเริ่มฟื้นตัวหรือเปล่าธุรกิจกำลังจะเริ่มฟื้นตัวจากโควิดหรือเปล่า หรือว่าตัวเองมีอาชีพส่วนตัว หรือว่าตัวเองเป็นเป็น ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรแหละแต่ว่ามันมันมันเป็นบวกขึ้นมาเนี่ยแล้วเรา เราชะล่าใจหรือเปล่าหรือว่าเรากำลังพยายามที่จะแบบว่า ต่อยอดธุรกิจเออพยายามที่จะต่อยอดธุรกิจเพราะว่าเห็นว่า ช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักเออใช้คำนี้ดีกว่าว่าช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักแล้วก็เลยพยายามต่อยอดธุรกิจพยายามกู้เงินเพิ่มเพื่อว่ามาขยับขยายธุรกิจหรือว่าธุรกิจของเรากำลังดีเรากำลังขยับขยายการขายของเราเพิ่มขึ้น คือ มองแล้วว่ามันมันมันโอเคไหมที่คิดแบบเนี้ยคือมันก็โอเคแต่ในเมื่อไพ่มันขึ้นเตือนว่าช่วงต้นปีหกสี่เนี่ย ระวังการสะดุดของอะไรบางอย่างระวังระวังเรื่องลูกน้องหรือเปล่าหรือว่าเรื่องเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เราคาดไม่ถึงถามว่ามันรุนแรงไหมมันไม่รุนแรงหรอกแต่ว่ามันอาจจะทำให้เราสะดุดแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยหาเอ้ยเราเรารีบก้าวเกินไปหรือเปล่าเออเพราะช่วงปลายปีหกสามเนี่ยมันค่อนข้างเป็นบวกไงเราก็เลยคิดว่าปีใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่ปีหกสี่เนี่ยเราจะเอาให้เต็มที่เลยเอาให้เต็มแรงทำให้สุดแรงไม่ว่าจะทำอะไรซึ่งนิสัยของราศีกุมเนี่ยผู้ที่เกิดเดือนกุมภาเนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือคือเขาเนี่ยเวลาเขามุ่งมั่นอะไรเนี่ย เป็นข้อดีนะครับในสิบสองราศีเนี่ยราศีกุมเนี่ยไม่รู้นะว่าเป็นเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมสังเกตเห็นมาเนี่ยคนเกิดเดือนกุมภาเนี่ยเวลาเขามุ่งมั่นตั้งใจอะไรเนี่ยมันน่ากลัวมากน่ากลัวในที่นี้คือเขาเขาหยุดไม่อยู่ไงคือเขาเวลาเขาตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยเขา มีแรงผลักดันสูง ตั้งใจพยายามบางทีเนี่ยเขาไม่สนอะไรรอบข้างเลยนะเขาคิดอย่างเดียวเป้าหมายที่เขาวางไว้ว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นเขาจะต้องเป็นงี้เขาจะต้องทำงั้นเขาต้องทำงี้เขาจะต้องเปิดร้านตรงนี้เขาจะต้องทำกิจการตรงนี้เขาจะต้องเป็นคนอย่างนั้นฉันจะต้องเป็นคนดังฉันจะต้องเป็นนักร้องฉันจะต้องไปถึงเป้าหมายฉันจะต้องเป็นแชมป์ต้องอะไรทุกอย่างคือความตั้งใจเขาสูงมาก แล้วมันสูงจนน่ากลัวบางทีเนี่ยเขาทำทุกอย่างได้เพื่อความฝันเพื่อทำให้ความฝันเป็นจริงโดยบางทีเนี่ยเขาลืมมองคนรอบข้างลืมมองคนที่อยู่ข้างหลังลืมมองคนที่เป็นห่วงเขาลืมมองคนที่คอยที่จะดึงเขาดึงเขาในที่นี้คือเป็นห่วง อ่าอย่างคนรอบข้างก็เป็นห่วงว่าเอ้ยอย่าอย่าทุ่มเทจนเกินไปดูแลตัวเองบ้างห่วงตัวเองบ้างอย่ามองคนรอบข้างบ้างนะอย่า อย่ายึดติดกับเป้าหมายชีวิตจนลืมคนรอบข้างเออเขาเป็นเขาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับชาวราศีกุมเขาเป็นอย่างนี้จริงๆคือคือข้อดีคือมุ่งมั่น และตั้งใจสร้างความฝันให้เป็นจริงแต่ข้อเสียคือเวลามุ่งมั่นอะไรแล้วเนี่ยลืมหมดเลยลืมลืมสิ่งรอบๆข้างหมดเลยเพราะตั้งใจเป็นแนวดิ่งทางตรงอย่างเดียวในทิศทางที่ตัวเองคิดตัวเองตั้งใจและเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้คุณผิดพลาดในช่วงต้นปีหกสี่คือคุณอาจจะตั้งใจไงอย่างที่บอกไงน้ำขึ้นที่รีบตักแล้วมาพอไปต่อยอดเข้าพอไปพยายามจนมากขึ้นหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไร แล้วจังหวะมันไม่ได้นะคุณคิดว่าคุณถือไพ่เหนือกว่าคนเดียวหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เพราะคนอื่นเขาก็มีมือมีตีนเหมือนกันนะครับบางทีธุรกิจของคุณนะอาจจะไปแทง ทับหน้าคนอื่นเขาหรือว่าเด่นเกินเขาหรือว่า ชีวิตคุณเนี่ยมันอาจจะไป เหยียบตาปลาคนอื่นเขาอ่าอย่างอย่างสมมติยกตัวอย่างว่าถ้าสมมตินะสมมติยกตัวอย่าง สมมติว่าคุณเป็น นักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยแล้วคุณตอนนี้คุณกำลังขาขึ้นเลยคุณกำลังแบบโอ้โหยิ่งใหญ่ มีทีมนู้นทีมนี้อยากทีมนู้นทีมนี้อยากจะมาซื้อตัวคุณแล้วตอนนี้คุณกำลังขาขึ้นไงคุณเกิดเดือนกุมภาเนี่ยคุณอยากจะไปมากอยากจะไปอยู่ทีมนึง ทีมใหญ่เลยจากที่เคยอยู่ทีมเล็กคุณอยากจะไปอยู่ทีมใหญ่ โอ้ไปยังไงคุณก็ต้องไปให้ได้ พอไปจริงๆเนี่ยบางทีคุณอาจจะไปทับเส้นคนอื่นเขาทับเส้นคือในทีมเนี่ยมีนักเตะดังๆคนอื่นอยู่แล้วเขาก็ต้องการแย่งตำแหน่งตรงนี้กับคุณด้วยแล้วคุณมาเป็นนักเตะใหม่เนี่ยแล้วคุณคิดว่าคุณจะ สำเร็จคุณจะได้ตำแหน่งนี้โดยง่ายเหรอมันก็ต้องมีการแข่งขันเพราะคนอื่นเขาก็มีมีมือมีตีนเหมือนกันเห็นไหมนี่คือจุดที่คุณอาจจะต้องสะดุดเมื่อไปเจอ กับภาวะแบบนี้ ซึ่งผมเปรียบเปรยให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆเรื่องการงาน อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เลวร้ายหรอกแต่มันมีต้องมีเรื่องสะดุดในช่วงต้นปี แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าไพ่หลายๆใบในเรื่องการงานเนี่ยมันค่อนข้างโอเค นะครับสำหรับชาวราศีกุม แค่สะดุดช่วงหนึ่งผมแค่เตือนคุณว่าเฮ้ยอย่าผีผามดูทิศทางลมก่อนนะครับไม่ใช่ว่าขาขึ้นหรือว่ากำลังดีเนี่ยแล้วเราจะแบบพรวดพลาดได้ดูทิศทางลมนะครับช่วงต้นปีหกสี่ดูทิศทางลมลมก่อนแล้วคุณจะไม่สะดุดแล้วคุณจะไม่เจ็บแล้วคุณจะไม่ต้องรู้สึกว่าโอ้ยหาตั้งใจแล้วทำไม เป็นอย่างนี้ไงเออ พอผ่านระลอกนั้นไปได้แล้วเนี่ยระลอกที่เราหยุดพักเพื่อดูเชิงก่อนเนี่ยพอผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเรารู้ว่าปัญหาคืออะไรเราต้องแก้ยังไงเราต้องทำยังไงให้มันโอเค อ่า เราก็ข้ามมันได้ นะพอเราข้ามมันได้มันก็ทุกอย่างมันก็โอเคราบรื่นต้นปีหกสี่ยังดีนะไพ่ดีๆเรื่องการงานขึ้นมาเยอะนะครับอืมขอให้ตั้งใจและพยายามแล้วกันเนาะ เรื่องการเงิน การงานกับการเงินย่อมสัมพันธ์กันนะครับการเงินก็ได้ไพ่ที่ดีแต่มันขึ้นมา ไม่ได้ดีทั้งหมดนะมันก็มีเรื่องภาวะช็อตเหมือนกันนะครับมีไพ่ที่บอกว่าเงินช็อตก็มีเหมือนกันหรือว่าเกิดภาวะติดขัดเรื่องการเงินมีเหมือนกันนะครับแต่โดยรวมเนี่ยไพ่ดีๆมันขึ้นเยอะกว่าผมก็เลยมองว่าน่าคือจะติดขัดบ้างมันก็ มันคืออย่างว่าเนาะเราไม่ได้ผลิตเราไม่ได้ผลิตเงินเองได้นี่มันก็ต้องมีบางเดือนที่ติดขัดบ้างมีบางจังหวะที่เราอยากได้นู่นได้ดีแล้วเราไม่ได้หรือว่า เราได้เราซื้อมาแล้วเงินเราช็อตเออเราอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากขยายกิจการอยากต่อเติมธุรกิจอยากซื้อบ้านซื้อรถ คือพอจับจ่ายไปเนี่ยเงินเราก็ช็อตเงินแล้วก็มีจังหวะที่สะดุดติดขัดหรือว่าไม่ได้อย่างใจหวังในเรื่องการเงินมีแน่นอนนะครับช่วงต้นปีหกสี่มีแน่นอนแต่อย่างที่ผมพูดไงไพ่การงานกับไพ่การเงินเนี่ย โดยรวมเนี่ยมันมันมันได้ไพ่ที่ค่อนข้างสบายใจหรือว่าค่อนข้างมีความสุขมากกว่าไพ่ที่มีความทุกข์ก็เลยดูรวมๆว่า เรื่องการเงินก็โอเค พอเอาตัวรอดได้แต่อย่าผลีผลามนะครับเตือนเตือนอย่างเดียวคืออย่าอย่าคิดว่าน้ำขึ้นให้รีบตักในช่วงต้นปีหกสี่คุณต้องคิดว่าเฮ้ย น้ำขึ้นเนี่ย คือมึงมีวังมึงมีวังน้ำวนข้างในหรือเปล่ากูเห็นน้ำกำลังขึ้นเนี่ยแต่ว่าเอ้ยกำลังจะเอ้ยกำลังจะรีบตักแล้วแต่ว่าเอ้ยในน้ำนั้นมันมีวังน้ำวนเปล่าวะ อย่ามองโลกในด้านเดียว ในด้านที่ตัวเองมองจนเกินไปนะครับบางทีตัวเองมองอย่างนั้นน่ะแต่คนอื่นเขามองอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกไงคนอื่นเขาก็มีมือมีตีนไม่ใช่แค่เราคิดได้คนเดียว คนอื่นเขาก็คิดได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรไม่ว่าจะอยู่ในแวดวงสังคมไหนอย่าคิดว่าเราคิดได้คนเดียวนะครับอ่านี่อันนี้ผมเตือนชาวราศีกุมไว้คนอื่นเขาก็คิดเหมือนคุณเหมือนกันคุณอยากจับธุรกิจนี้เขาก็อยากจับเหมือนกัน คุณคิดว่าคุณจะค้าขายตรงนี้บางทีคนอื่นเขาก็อยากค้าขายตรงนี้เหมือนกัน ไม่ใช่เราเก่งอยู่คนเดียวนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะเตือนไว้ในช่วงต้นปีหกสี่ นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะไพ่ดีๆมันขึ้นหลายใบนะครับอ่าเนาะก็แค่ระวังตัวเองไว้แล้วกันเนาะ save ตัวเองหน่อยนะครับนะโอเคเนาะขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบนะครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยสวัสดีจ้ะ บาย